สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังน้ำมนต์นะคะ วันนี้นะคะแม่ควานก็ได้ออเดอร์นะคะ จากแม่เจนนะคะ ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ แม่แม่วันนี้นะคะก็ กราบขอขอบพระคุณแม่เจนคนสวยนะคะ ที่ pre-order ให้ไว้ให้กับน้องน้ำมนต์ทั้งหมด ยี่สิบตะกร้านะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะให้พ่อควานนับนะคะ แล้วก็ป้อนให้กับน้องน้ำมนต์นะคะ ขอบพระคุณแม่เจนนะคะ ที่เมตตา
ครับ
พี่น้องชาวช้างและน้องน้ำมนต์นะคะ เสมอมานะคะ หาป้อนเลยนะคะยี่สิบตะกร้าจ้า
สองครับสี่ครับผม
นี่นะเดินอย่างเดียวเลยน้ำมนต์หกค่ะ
หกครับ แปด
แปดค่ะ
สิบ
สิบค่ะ
สิบสอง
สิบสองค่ะ
สิบสองครับ
สิบสองอ้าวป้อนอีกสิบสี่
สี่
อ่าป้อนสิบสี่ตะกร้าก่อนนะคะ เพราะว่าตะกร้าเราเล็กนะคะอ่ะขอบคุณค่ะก่อนอืมหิวมากเลยหิวมากเลย ขอบพระคุณแม่เจนนะคะ ที่เมตตาน้องน้ำมนต์นะคะเมื่อกี้เมื่อกี้ป้อนไปแล้วสิบสี่นะคะอ่ะเดี๋ยวพ่อควานเติมเติมให้ลูกสาวอีกค่ะสิบหกนะคะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเติมให้อีกเป็นสิบสี่สิบหกแล้วเนาะ
อืม
แล้วก็
สิบแปด
สิบแปดนะคะเยอะแยะเลยค่ะแม่แม่
ยี่สิบครับผม
โอ้โหยี่สิบตะกร้านะคะขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ ขอให้บุญบารมีครูประกรรมปกปักรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ คุณแม่ ขอให้คุณแม่กิจการงานการเงินรุ่งเรืองนะคะ ตลอดปีและตลอดไปค่ะ กินแบบอร่อยอร่อยเลยนะคะเออคำใหญ่คำโตมากนะคะ น้องน้ำมนต์ฟินมากเลยค่ะแม่แม่กินแบบฟินๆเลยอร่อยมากค่ะนี่ดูหุ่นเขานะคะ รูปร่างเขา มีพุงแล้วนะคะ เริ่มมีเนื้อมีหนังแล้วค่ะกินไปเรื่อยๆนะคะ ขอบพระคุณสำหรับออเดอร์นะคะ คุณแม่ ขอบพระคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ